<laughs> ชวนทวดไปไหนบี อันนี้มาเอานมกับแม่นี่ลูกบี บี นี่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 น้อง นี่นี่อ่ะ เร็ว <laughs> แอะขี้ไก่หรือเปล่า
เฮ็ดนี่สิไก่เด้อมึง
<laughs> ขี้ไก่ทวดอีกเยอะอยู่
บ่จะเฮ็ด
บาดมือ
โอ้ย ว่าสิยังก็ได้
อยากเห็นพ่อพานขี่ <laughs> เกาหัวเกาหาง <laughs> นั่นดีใจคัก นั่นมันดีใจ <laughs> ย่างไปถ่ายอยู่ประตูเลย
มันไปเปิดเห็นอีหยังบ่นี่ ฟ้าวลงมา แล่นไปทางหลังไปเบิ่งไฟ โอ้ย มันเป็นหยังวะ มันย้านอีหยัง